สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Math Trick by Dr Bhum นะวันนี้เราจะมาพูดถึงค่า log นะครับ เราจะมาดูว่าค่า log เนี่ย เราสามารถหาค่ามันได้ยังไงนะครับ เราสามารถหาคำตอบได้อย่างไร พิจารณา log m ฐาน a เท่ากับ x ความหมายของมันก็คือ เราต้องเอา a เนี่ยไปยกกำลังเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะมีค่าเท่ากับ m ดังนั้นเราก็จะสามารถเปลี่ยนรูปของ ค่า log เป็นเลขยกกำลังได้แบบนี้ ดังนั้นจาก log m ฐาน a เท่ากับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง x เท่ากับ m นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการหาค่า log a ฐาน a เท่ากับ x ซึ่งก็หมายความว่า เราต้องเอา a เนี่ยไปยกกำลังเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะมีค่าเท่ากับ a ซึ่งก็คือเราสามารถเขียนสมการได้ว่า a กำลัง x เท่ากับ a ดังนั้นเราจะทราบว่า x ในที่นี้ต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จึงสรุปได้ว่า log a ฐาน a เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของลอการิทึม ถ้าเราต้องการหาค่า log หนึ่งฐาน a เท่ากับอะไรนะ ความหมายของมันก็คือ เราต้องเอา a เนี่ยไปยกกำลังอะไรล่ะ ถึงจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สามารถเขียนสมการได้ว่า a กำลัง x เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้น x ในที่นี้ฮะต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง เราจึงสรุปได้ว่า log หนึ่งฐาน a มีค่าเท่ากับ ศูนย์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของลอการิทึมนะ จากการพิสูจน์แบบง่ายๆ แบบที่เราทำเมื่อกี้นะก็ทำให้เราทราบถึงคุณสมบัติของลอการิทึมได้โดยที่เราไม่ต้องจำนะครับ อลองตัวอย่างที่เป็นตัวเลขครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการหาค่าของ log หกสิบสี่ ฐาน แปด จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ความหมายของมันก็คือ เราต้องเอา แปด เนี่ยไปยกกำลังเท่าไหร่ถึงจะมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ เราสามารถเขียนเป็นสมการได้ว่า แปด ยกกำลัง x เท่ากับ หกสิบสี่ แล้ว x น่ะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งก็คือ x เท่ากับ สอง นะครับ เราจึงสรุปได้ว่า log หกสิบสี่ ฐาน แปด จะมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเอง ดูตัวอย่างต่อไปครับ log ยี่สิบเจ็ด ฐาน สาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งก็หมายความว่าเราต้องเอา สาม เนี่ยไปยกกำลังเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สามารถเขียนเป็นสมการได้ว่า สามกำลัง x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น x ในที่นี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองนะฮะ จึงสรุปได้ว่า log ยี่สิบเจ็ด ฐาน สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม นะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ